นะฮะ แลนนี้ยังไงคือรถทั่วน้ำกัน นะฮะคือรถน้ำกันถีบกูใส่รถทั่วเด้อ มันหลายอย่างข่าวก็ไม่อยากออกหรอกครับเพราะอะไรนะครับมันเล่นกับความเชื่อ มันยาก มันเล่นกับความเชื่อมันสะท้อนวงกว้างมากนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากเขาว่าอยากยุง เขาว่าอยากยุงลั่งเทือนน่ะมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันมีประเพณีดั้งเดิม บรรพบุรุษเพิ่นอ้างเขาว่าอยากยุง เข้าใจบ่มันเบายาก มันเบายากครับมันเบายาก นะครับเขาบ่อยากยุง เขาเลี้ยวเบิ้งคันอันนี้บดีสุดเขาก็ว่าปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละสิว่าว่าอย่างไร นะครับเอาขี้มิ้นหมอใต้ปลาเด็กน้อยจังสีย่านเห็นเด็กน้อยเห็นผีจังสี ห้ามตัดเล็บมึงสี จักสิว่างไหนอันย่นอันแขวขึ้นเทิงหลังคาหันเอาแขวมึงไปเอาแขวเอาแขวกูไปเอาแขวมึงมานั่นนะครับปัญญาอ่อนไม่ต้องถามหลายอย่าคลั่มปัญญาอ่อน นะฮะ มีอยู่บ่ยังมีอยู่บ่ฮึ ฮึอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ปัญญาอ่อนไม่ต้องถามเลยไอ้คลั่มแนวนี่ปัญญาอ่อน นะฮะ แก้เถิดค่ะซอยเนี่ยค่ะมีเด้อค่ะยังมีอยู่บ่โอ้ยเศร้าทอด นะฮะแขวคอยเต็มปากนี่งามได้ย้อนอันหมอเด้อแสนหนึ่งนี่เต็มปากเลยนี่งามขนาดเลยแสนหนึ่งนี่หมอจัดให้นี่ นะฮะ อันตอนเด็กน้อยย้อนขึ้นหลังคาหันแขวคอยบิดคอยเบี้ยวนั่น เศร้าทอ อย่าขล่ำหลายมันเมื่อย นั่มบ่ท่าน เด็กน้อยกินไตบ่ได้เด้อมันดื้อมาพ่อกรุงเทพแน่เต็มไม่อยู่ นะฮะเศร้าสอนเถาะแนวจังสันแนวที่มันบ่ถูกต้องหันเมื่อไงเด็กน้อยกินตับกินไตเนี่ยเป็นหยังธาตุเหล็กมันแห่งหลายอยู่ตับอยู่ไตหันเป็นสร้างหัวโตไปแล้วเศร้าแน่เถาะ ห่วย ยังบ่จบอยู่แต่ยังว่าสิจบแล้วยังว่ายังมันรูปอยู่เนี่ย แมนความทนายที่สวยแบบนี้เหมือนกันแสนหนึ่งนี่เกือบแสนนี่นะกินไตเลี้ยนบ่เก่งจ้าโอ้ย นะฮะคันว่ากินไตที่หนึ่งเบิดของบ่เศร้าเถาะ เศร้าสอนเถาะอย่าตัวเด็กน้อยหลาย นำท่านแล้วสมัยนี้ นะฮะมันนำท่านกันเบิดแล้ว ร้านคอยไปโรงเรียนกินตับกินไตนี่เป็นไม้เป็นไม้ผุนไม้ละสิบบาทผุนสมัยไม่หัน เขาซื้อเป็นตับเป็นไตเป็นไม้ผุนตัวให้เศร้าเถาะมันเบิดยุคเบิดสมัยแล้วอย่าตัวได้น้อยหลาย นี่จะตัวอยู่บ่เศร้าเถาะคอยคนสระบุรีก็ฟังหูเรื่องอยู่ดอกมันแมนแมนครับคุณทนาย นะฮะกินปลาจะได้ฉลาดเพิ่นบาอันนี้กินปลาดีเพราะว่ามันมันย่อย พี่ว่าไงครับ พี่ว่า
สวัสดีค่ะ
ว่าไงฮะ
เอ่อของพี่ใช่ทนาย
เอาเข้าประเด็นเลยครับ
อ๋อพอดีหนูเห็นใน TikTok เห็นพี่บอกว่าปรึกษาฟรีใช่ไหมคะ
ถามครับ
อ่าพอดีวันเนี้ยทางตำรวจเขาจะให้หนูจ่ายค่าไอ้ปิดคดีสองหมื่นอ่ะใช่หรือเปล่าต้องจ่ายหรือเปล่า
ค่าอะไรปิดคดีอะไรสองหมื่นนี่
ปิดคดีอาญาค่ะที่เหลือประกัน
คดีอาญาที่ไหนสองหมื่นนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือมันไม่ได้ถามว่าใช่ค่ะคือคดีอะไร
อ๋อขับไอ้รถชนคนมาเขาอะค่ะพอดี
เป็นคดีสองหมื่นจะขับจะไอเป็นคดีอาญามันจะปิดสองหมื่นได้ยังไงอะทุจริตเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันค่ะพอดีตำรวจเขาแจ้งว่า ให้จ่ายค่าปิดคดีสองหมื่น
โอ้ทุจริตแล้วไปแจ้งจับคอมัน มันเรียกสินบนแล้วล่ะครับนะไปหาไปแจ้งจับมัน
ที่จริงไม่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ
ไม่จ่ายหรอกครับ
อ๋อแล้วทีนี้เขาจะปิดคดีให้ไหมคะถ้าไม่จ่าย
เนาะ เอาไม่รู้ครับอันนั้นตามตามนั้นนะฮะมันเรียกสินบนอ่ะจะให้ผมพูดยังไงอ่ะ มันไม่มีค่าปิดคดีมันมีที่ไหนอ่ะ
อ๋ออันนี้ ค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางประกันทางอะไรเขาก็จ่ายให้หมดแต่ทีนี้
เอาไปคุยกันครับไปคุยกันถ้าไม่ได้ก็แจ้งจับไปถ้ายอมก็ตามนั่นแหละเป็นประเพณีต่อไป
อ๋อค่ะ
จ้า มันจะคลำจ้าจ่ายจ้า
ขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นว่าประเพณีสูเบิง ประเทศไทย กินข้าวเปิดผาอ๋อฝาจิปาผัวอ๋อ ขี้ข้านหุงขี้ข้านอุ่น ปึกคักมันสิฮ้อนก็บอกว่ามันบ่ฮ้อนก็ว่าโลดนะฮะกินข้าวแล้วเว้ากินข้าวร้องเพลงให้พร้อมสิได้ผัวเฒ่า นะครับโอ้ยปัญญาอ่อน นะฮะกินข้าวยะค่ำนะฮะไข่แน่ตะละอันหาน้ำไม่ส้มเฒ่ากินนั่นคืออยู่ นะฮะ คาร่ำบอทนายคักบอทนายคาร่ำทุกอย่างยังวะ เดี๋ยวคอยจะไปเรื่องคาร่ำเด้ หนีจากงานศพไลแมนคาร่ำเนี่ยเป็นอย่างนำคาร่ำอีกว่าเฮา สุพร้อมบ่ สุพร้อมบ่ทั่วสุพร้อมไป สูสิยองคาร่ำบ่ขันสูมั่งคาร่ำได้สุดแล้วเลย มีคาร่ำอย่างแน่เนาะ ย้อนเข่าย้อนแขวขึ้นเฮี้ยนคาร่ำบ่ฮึ กินเข่าร้องเพลงพร้อมได้ผัวเฒ่าอันนี้ก็คาร่ำติฮึ กินกับตับไก่กินไตไก่มันดื้อมันมึนแมนติหือคาร่ำบ่เอาบ่หือ สิออกลูกค่าก่อค่าหยังก่ออ๋อ สิออกลูกค่านั่นสิออกลูกค่านี่เอาเป็นตะมวนนี่แหละเนาะยองคาร่ำตอนนี้ไปหยัง ทนายคือบ่คาร่ำจะมาคาร่ำหาสิแตกหยังข่อยเลี่ยนมากข่อยบ่เคยเห็นคาร่ำประมวลกฎหมายข่อยเลยบอกไงบ่มีคำว่าคาร่ำจักเถี่ยนะกฎหมายที่เขาใช้ปกครองประเทศไทยไม่มีคำว่าคาร่ำจักบาทข่อยเลยมาเงิดแท้เปิดหน้าได้ว่าคาร่ำบ่มีเลย นะฮะ นอนกินสิเป็นงูคาร่ำบ่ มันจะเป็นได้ไงงูแล้วนี่ นะฮะขี้ข้านหัน นะฮะมึงอย่านอนกินแบบขี้ข้านหลายก็ว่าไป คลั่มต่อแต่ว่ามันก็เป็นกุศโลบายที่ทำให้สอนพวกเรามานี่แหละครับอ่าสมมติว่านอนกินเป็นงูมันคือกุศโลบายในการสอนไม่ให้เราขี้เกียจเข้าใจไหมแล้วก็มันก็ไม่ดีแต่บางสิ่งบางอย่างนี่คือเราต้องเข้าใจกุศโลบายมันก่อนว่าเหตุผลมันคืออะไร นี่ถ้าอธิบายเสียจะเข้าใจโอเคบ่ได้ว่า ร้องเพลงตอนกินข้าวนี่ได้ผัวเฒ่าอันนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกมึงอย่าไปกินร้องเพลงตอนกินข้าวแต่ประเด็นคือว่าร้องแล้วเนี่ยกับข้าวมันติดคอเดี๋ยวมันตาย อันเสีย กินลาบงัวในงานศพคือว่าคลั่มเอามันแซ่บเดี๋ยวมันจะคลั่มแดงๆยังมาถาม คุณเคยทำบุญไหมเคยเฮ็ดบุญนะเจ้าจะเฮ็ดบุญกับไผ่กับหลวงพ่ออย่างเดียวบ่บุญคืออะไรอ่ะบาปคืออะไรมาถามว่าผมเฮ็ดบุญบ่ผมก็เฮ็ดบ้านเด็กกำพร้าผมก็เฮ็ด คุยกับ เอฟ ซี ให้คำปรึกษาเขาหนีว่าบุญบ่คือว่าบุญมีอย่างเดียวเฮ็ดอันใส่ซ่องให้หลวงพ่อหาไม่ออกคำ นะฮะหาไม่ออกบุญมีอย่างเดียวบ่ นะฮะ บริจาคบริจาคประตูติดซื้อไว้อย่างสี่บ่ นะฮะถวายอันนาตั้งติดซื้อไว้อย่างสี่นี่บ่บุญหรือว่าจังใด นะฮะฮะคือว่าเฮ็ดบุญแท้ๆให้เขาอ่านซื้อคักๆนี่บ่บุญหรือว่าจังใดมาถามข่อยว่าข่อยเฮ็ดเคยเฮ็ดบุญบ่บุญไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเงินครับ เนาะนั่งคุยกับ เอฟ ซี ให้คำปรึกษาพี่น้องประชาชนนี่บ่บุญบ่หรือว่าจังใดก็ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดบาปได้ล่ะ นะฮะอันนี้ไม่บุญเหรอ ฮะแทนที่เขาจะไปเสียเงินจ้างทนายความแทนที่เขา มีความถูกใจผมให้คำปรึกษาไป ไปเขาเนี่ยเขาบอกว่าเออโอเคแล้วสบายใจแล้วว่าบุญบ่หรือว่าจังใดคือว่าบุญต้องเฮ็ดกับวัดอย่างเดียวคือว่าบุญเนี่ยต้องเอาเงินให้หลวงพ่ออย่างเดียวใส่ซองอย่างเดียวนี่บ่บุญนี่เหรอ อย่าหาว่ากล้าทำละลงท่านเราคือทนายพัฒน์บ่จ้าอย่าหาว่าปะนั่นมันบาปเศร้าแล้ว แดกจนหัวตีลังกาบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำ ข่อยก็เฮ็ดมาแล้วลงท่านเราหั่น จ้างหมอลำให้เบิ่งพร้อม นะฮะเฮ็ดลงท่านเราให้พร้อมสรุปบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำอยากได้ของฟรีหลายเป็นไดล่ะนี่กูเว้าแจกคนเงินพร้อม ข่อยเฮ็ดมาแล้วจ้างหมอลำให้พร้อมแจกเงินพร้อมให้กินเหล้าพร้อมเจ้าว่าคักปานไหนกูละผู้เฮ็ดอ่ะ สุดท้ายบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำผู้ลังคนเงินก็อยากได้เราก็อยากแดก มวนขนาดแมนจ้า เอฟ ซี บ้านผือจ้า นะฮะตีกันตีกันพร้อมเด็กมาตีกันใส่อีกจ้างให้เบิ้งตีกันพร้อมม่วนขนาดเศร้า บุญอยู่ที่ใจทำแล้วสบายใจเรียกว่าบุญ นะฮะคำว่าบุญนี่คือต้องซอยกันนะฮะต้องเบิ่งกันว่าอันไหนคือบุญไม่ใช่ว่าการบริจาคอย่างเดียวเป็นบุญมันเป็นทานก็เป็นบุญอย่างนึงแหละครับถ้าทำแล้วสบายใจเนี่ยคือบุญแต่ถ้าทำแล้วได้บาปเนี่ยบุญบอกมันบ่แม่นบุญเนี่ยฮะมันบาป เข้าใจไหมการทำด้วยความมันต้องทำด้วยความสบายใจไม่ใช่บีบบังคับบ่แม่นว่าเอาหน้าเอาตามีอยู่ สองพัน ใส่ซองเบิร์ดกับเขาเงี้ยนกินมาม่าอันนี้บ่แม่นบาปละมึงบาปให้กับตัวเองแล้ว อันดับแรกเลยนะถ้ามีอยู่ สองพัน ใส่ไปสักร้อยหนึ่งบ่ลำบากเจ้าของเหลือพันเก้าใส่ไปสองร้อยบ่ลำบากบ่เป็นหยังเฮ็ดเลยบ่ได้ว่า นะแต่หมูผ้าใส่ สองพัน มึงไปใส่สองร้อยใจกูอยากใส่สองร้อยแต่หมูแมงเอ้ยให้ใส่ สองพัน อันนี้บาปเลยมึงกูบอกเลย นะบาปเบียดเบียนแม้กระทั่งตนเองแล้ว ผมสามสิบห้าฮะ น่าจะสามสิบหกเนี่ยอีกเดือนสองเดือนเนี่ยสามสิบหกแล้วบาปคือความบอดีทั้งปวง เราอยู่เชียงรายเราเลี้ยงข้าวครั้งเดียวคือวันส่งศพนะฮะตอนกลางวันค่ะจบดีมากนะชื่นชมครับบอกให้บ้านอื่นนะ นางบอกพื้นคนเชิงศาลาคาล่ำบ่หือบ่ นะเอาความบ้านไปเว้าความพระเอาความพระมาเว้าความบ้านบ่คาล่ำจากเน็ตโอ้ยให้เว้าพี่มันจะผิดกันกับข้าเจ้า นะประสบการณ์ตรงทนายเองบอกต่อ บางพื้นที่จัดงานแข่งกัน คือที่จริงอ่ะจัดงานอ่ะไม่ได้มีปัญหาหรอกมันต้องจัดแต่ประเด็นคือว่ามันต้องมีระเบียบหรือมีอะไรที่มันเป็นกติกากลาง นะถ้าผมถามหน่อยเถอะเราเนี่ยเราเราเน้นกันที่หน้าตาจนเกินไปอ่ะก็ต้องเข้าใจนะว่าพวกเราเนี่ยเน้นกันที่มาว่าบอกเอ้ยนะครับเออเอาหน้าเอาตากันนะครับย่องยอมรับคอยถามนะขันว่าอ่านซื้อใส่ไม่ว่าประกาศ ประกาศเด้อทนายพัดพร้อมครอบครัวเด้อ สองพัน บาทเด้ออ่านหารอบเลยนะครับว่าประกาศเด้กูยะนะฮะจากปีหนึ่งเคยได้บุญอยู่ สามหมื่น กูย่านจะได้ สองพัน ละมึงมิตรปูใส่ละยี่สิบบาทละมึงขันว่าประกาศซื้อหัน นะฮะเชื่อไหมว่ามันจะเป็นแบบนั้น เจ้าเชื่อข่อยบอกว่ามันสิเป็นแบบนั้น มันสิเป็นการประกาศซื้อได้แค่ยี่สิบบาท เจ้าเชื่อบอก คำว่าประกาศซื้อเจ้าเชื่อบอกว่าจะร่วมกันได้ได้บ่ถึง สองพัน เจ้าเชื่อบอก แต่มันประกาศซื้อนี่ไงได้ สามหมื่น นะฮะทนายพัฒน์ความครอบครัว สองพัน บาท นะครับบางอ่อนสมศรีแก้วพาจันหอม สามพัน บาท นะฮะ แม่นบอ ฮะ แม่น้องไอ้กับพี่โอเน็ต สามพัน บาทแข่งกัน นะครับ มดดำฉลามชนยี่สิบบาทกูว่าแล้วเฮี้ยนนี่อีกแล้วยี่สิบบาทนี่นะครับฟังบัดใดบ่จ้องฟังดอกอันอัน สามพัน สี่พัน สองร้อย สามร้อยบ่ฟังดอกยี่สิบบาทนี่ฟังกล้องหูเลย นะฮะแต่เขาทำด้วยความเต็มใจของเขาย่ายนี่ได้บุญผู้เดียวย่ายยี่สิบบาทนี่ได้บุญผู้เดียวคอยบอกเลย อันส้มสามสี่พันหันย่านแต่ว่าได้คักก็เขาบาปเบิด บ่สบายใจเบียดเบียนสร้างบุญเพื่อหวังผลประโยชน์บ่ได้บุญดอกสู เฮ็ดหลายกระซ้ำนั่นล่ะ เฮ็ดแล้วบ่สบายใจเนาะเบียดเบียนแม้กระทั่งเจ้าของ ข่อยมักเจ้าเว้าทนายพัฒน์บัดยามเขาด่ากูเบิ่งในเด้อ แม่นความเจ้าไม่จดทะเบียนสมรสแต่สมบัติหามาด้วยการเป็นกรรมสิทธิ์รวมแบ่งกันจ้ะแม่นที่สุดอายจริงจ้ะ นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ แมนครับทนายแข่งกันบุญนะครับ วัดว่าอารามเฮาก็เฮ็ดหลายจักสิเฮ็ดไปหยังมีแต่ผู้เก่งๆนะฮะคอยละเงิดหลาย นะฮะ เณรน้อยก็บ่มีมีแต่พระเฒ่าๆอยู่นำกัน นะครับก็อย่าเฮ็ดปานนั้นลางเที่ยก็อย่าเฮ็ดหลาย นะครับอันนี้อันนี้ภาพรวมนะ ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการสร้างวัตถุหรืออะไรเยอะแยะมันเกินความจำเป็น นะครับอยู่สองรูปสามรูปหนึ่งย่างไปปิดไฟก็บ่ได้อยู่สร้างอยู่หันศาลาทุปีโลดจักสิสร้างหยัง บางทีมันก็เกินผู้นำบ้านเฮาก็คือกันคอยสิถือเขาด่าบ่หือ <laughs> หมู่เจ้าจะบ่ให้ข่อยหนีจากทัวร์นี่แม่นบ่ข่อยถามแน่หมู่เจ้าสิบ่ให้ข่อยหนีจากทัวร์นี่แม่นบ่ คุณทนายไว้ละอ่อนมีความรู้หลากหลายดีจ้ะสิบ่ให้ข่อยหนีจากทัวร์แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่วัดวัดหนึ่งนี่ นะครับกุฏินี่มีอยู่ห้าหกอัน นะครับห้าหกหลังศาลาพร้อมโบสถ์พร้อมจักหอฉันจักเป็นอย่างนี้สร้างผู้ใหญ่บ้านธรรมสันขนกันมาสร้างนะครับ บริจาคกรุงเทพกรุงไทยผาป้ากฐินจังสั้นจังซี่นะครับสงกรานต์กับบุญออกพรรษากบุญวันพระกต้นเงินเก็บเบิดเงินบุญนี่มิตรบุญกับบุญ จักที่สร้างไปหยังคือบ่สร้างอันเดียวดีรวดแล้วเลยบ่ได้บ่หือมันเป็นหยัง นะครับก็สร้างดูแท้พระอยู่ในวัดสองรูปหนึ่ง บุญเฮาก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อเด้ นะครับ บุญเฮาก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อเฮาบ่ได้เข้าวัดกันซุมื้อ นะครับสร้างสักโบสถ์หลังนึงใหญ่ๆนี่ฮอดมืองานเซาเต้นมาสิบ่ได้กำไรหลายกว่าบ่หือสิบ่เกิดประโยชน์กว่าบ่เฮาสร้างศาลาให้นกพิราบขี่ให้ม้าให้นกพิราบมาขี่ใส่ให้หมามาเหี่ยวใส่คืออาจารย์เบียร์ถึกด่ารอบนั้นน่ะ นะครับ มันสิ้นเปลืองเราต้องดูตามความเหมาะสมคันพระหลายบ่ได้ว่าคันมีพระผู้เฒ่าสองรูปสามรูปสร้างหกเจ็ดแปดกุฏินั่นสร้างไม่หยัง สร้างไม่หยัง เออาปึ๊บพระผิดกันสร้างวัดโลดไปออกคำแบ่งกันเลยบัดนี้กูอยู่วัดนี้มิตรกูอยากเป็นใหญ่ นะฮะตายไปก็บ่ได้สร้างครับ มิตรผู้อยากเป็นใหญ่เราต้องดูความจำเป็นด้วยมันเมื่อยได้ผู้หาเงินนั่น นะครับ หาเงินขันว่ากลับไปสร้างบ้านเจ้าของก็ว่าจะว่าลืมถิ่นฐานลืมนั่นลืมนี่บวชสองหาสลาก็มี มันต้องดูความจำเป็นด้วยวัดบ้านนอกบ่ค่อยมีคนไปทำบุญแต่วัดในเมืองเขากิ้วจองกฐินโดยเฉพาะวัดบ้านผมเจ นะครับ ในวัดกับบ่สงบเด้อมันจะงบจังไดเอาความในเอาความบ้านไปบอกในวัดเอาความวัดมาบอกในบ้านมันสิสงบจังได เนี่ยครับเบิ่งหลายแล้วถูกใจครับทั่วดากูอีกแมนครับทนายเว้าถือเบิด ค่าหางเครื่อง สองพัน บ่รวมตั๋วเครื่องบิน อิหยัง นะฮะ พระน่ะล้างโอสูจะภาคกูว่าพื้นพระมันจะบาปคืออย่างนี้เวลาเรามองบริบทภาพรวมเราดูอยู่นะว่าความจำเป็นน่ะเข้าใจไหมความจำเป็นถ้าสาธารณสถานตรงนั้นเนี่ยคนไปหลายเป็นแต่เฮ็ด นะครับเอาเม่นนี่ปีนึงบ้านนึงนี่เผาแน่นอนสิบศพเฮ็ดซะ ล้านสองล้านเฮ็ดซะสร้างกุฏิซะไอ้สร้าง ศาลาซะต่อไปเอาเงินนี่เฮ็ดศาลาเผาศพเลยเฮ็ดคือกรุงเทพได้บ่ นะฮะเฮ็ดหม่องเผาศพหม่องนึงซะเฮ็ดซะเฮ็ดศาลาใหญ่ๆซะปิดเรียบร้อยเฮ็ดคือเขาจบบ่แม่นว่าไปสร้างโบสถ์ นะครับบ่แม่นไปสร้างศาลามาสิมีหยังศาลาบักใหญ่หันมือนึงได้หยังแน่ได้แค่เอาพระมาสันเข่าหม่องหัน นะครับแล้วเลย แม่นบ่เฮ็ดได้น้อยก็ได้แม่ออกไปวัดอยู่สิบคน เฮ็ดศาลาบักใหญ่ กวาดละถูแล้วเปียงฮอดแนวล่างแนวถู นะครับแม่นบ่ปีนึงนี่มาหุ้มมาห้อมมาตุ่มกัน นะฮะพอสิถือเขาดาบ่ นะฮะมาห้อมมาตุ่มกันเฉพาะมืองาน กลางเต้นก็ได้บ่ได้ยากเลยต้องดูความจำเป็น พอสิถือด่าอีกบ่ล่ะหึขอขึ้นมาย่างขอถือด่าแท้ใช่ค่ะแบบ ซับบำเพ็ญเหนือค่ะเบอร์ค่ะบอค่ะทนายพูดแบบนี้ทนายนี่แหละเขาสร้างผมเบิดบ้าน ไม่ใช่มันต้องดูความจำเป็นได้พี่ นะปีนี้ก็ท่านแล้วอยู่วัดหันสร้างอยู่ว่าสันสร้างวิตาผู้สร้างจักเกสร้างไปหยังสร้างคักสร้างแน่สร้างนั่นสร้างนี่สร้างว่าสัน นะครับแต่โดนกระโพอีกแล้ววัดนี่ก็สร้างขึ้นมาอีกแล้วพีดกันแน่สร้างตะวัดแม่ออกก็สร้างตะวัดมิแต่ผู้เก่งมิแต่ผู้ใหญ่เมื่อยคนหาเงินมาจ่ายนี่เมื่อย เมื่อยเนาะพี่เนาะ เฮามองว่ามันสิ้นเปลือง มันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเสียดายเงินเอาเงินไปซื้อเขากินบ่ดีกว่าบ่หือ ที่นี่ก็สร้างแข่งกัน หารบาปน้ำกันเด้อ ทนายทำดีมากๆค่ะทำดีแล้วยังเขาด่าข่อยซอยข่อยบ่ซอยข่อยเทียเพจบ้านข่อยยังเอาข่อยไปด่าเจ้าว่าปานใดไปแขวนโพสในดึกด่าข่อย นะฮะบ่เห็นด้วยกับข่อยจักเม็ด นะฮะย่านบ่ได้บุญ ไปนำแม่ออกนั่นล่ะเจ้าอาวาสบ้านข่อย <laughs> อย่าไปเว้าพื้นเขาจะมึงสิบ่ได้อยู่บ้านเขาเด้อ นะฮะเจ้าอาวาสบ้านข่อยกินฮอดเงินป้ายซื้อคนตายจ่ายแล้วสิสิติดให้ผ่านมาสามปีมิดซีรี นะฮะ บ่ได้เข้าบ้านเด้อหมอ ปัญหาคือวัดบ่มีศาลาพักศพเลยเอาศพไว้ที่บ้าน ใช่ ปัญหานี่คือไม่มีศาลาพักศพ มีแต่เฮ็ดบ่ดี เรื่องเทือไก่มีเฮ็ดบ่ดีเอ๊เนี่ยเป็นหยังเอาศาลาการประเรียนไปทำเป็นศาลาพักศพบ่ดีบ่หรือนำกันทั้งนั้นได้แต่หลวงปู่ได้แต่วัดคันพระตายนี่ศาลาการประเรียนหันเป็นมองไว้ศพพระแมนแต่ว่าบ่แมนว่ามองไว้ศพของโยม ศาลาบักใหญ่เด้ผู้ละล้านสองล้านได้สู นะฮะสองสามล้านผุนศาลาบ้านสูจักบาท ฮะนิมนต์เท่าอายุควรหยุดนะคะหน้าใหญ่โพดไผผ้าเห็ด คอยสิไปท่วง <laughs> คืนอยู่คอยศูนย์ อายุตอนนั้นตอนไหนสามหก มันออกไปแล้วมันบอกพระบางองค์เงินหลายกว่าคนไปเฮ็ดบุญ ว่าใหญ่ว่าพี่มันจะบาป นะฮะ เพราะผมว่าปุ๊บประเด็นหนึ่งปุ๊บเขาก็จะบอกว่าบ้านไม่ได้เป็นบ้านไม่ได้เป็นอันบ้านเมืองเหมือนว่าเป็นบ้านเจ้าว่าเป็นแม่แต่ว่าบ้านอันอันพี่น้องข่อยคุ้มทั้งนี้เขาเจ้าเป็น อันที่ข่อยเว้าเดี๋ยวข่อยเว้าว่าคุ้มบ้านนี่เป็น นะครับบ้านนี่เพิ่นรายงานว่าพระนี่เอาซ่องหลายอ่ะ อ่ะบ้านเฮาว่าเป็นก็แล้วไปแม่บ้านเฮาดีดีก็ก็พูดบ้านหนูว่าดีแห้งว่าเป็นคือนันดอกค่ะบ้านหนูเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้สาธุนำ